ผู้อาวุโส ข้ารู้ว่าเจ้าสามารถ ได้เป็นที่หนึ่ง ข้ายินดีด้วยนะ ฮันเซน เจ้าแข็งแกร่งมากจริงๆ ข้าเชื่อว่าข้าจะแพ้เจ้าแน่ๆ ฮ่าฮ่าฮ่าในสโมสรสวรรค์เจ้าเป็นคนแรกที่ได้แชมป์ ซึ่งน่ายกย่องมากๆจริงๆ ข้ามั่นใจว่าพลังระเบิด และความเร็วของเซียวเวอร์เมอร์เดอร์ การแข่งรถเป็นข้อได้เปรียบของข้าแน่ๆ พวกเราจะมาเชียร์เกมต่อไปกันเถอะ ประสิทธิภาพที่ดีของเครื่องค่าเงินนั้น มีอะไรที่น่าภาคภูมิใจจริงๆ ใช่แล้วเรือพิฆาตถูกทำลายไปอย่างนั้น และยังมีหน้าที่ต้องแข่งกันอีกเหรอ เราต้องร้องไห้อย่างมากในสิ่งที่กีดขวาง ไม่มีประโยชน์ที่จะดูถูกคู่ต่อสู้ของเจ้า พวกเจ้าไปกันเถอะและเตรียมพร้อมสำหรับเกมต่อไป ครับโค้ชลิว ฮันเซน เมื่อเปรียบเทียบกับเจ้าแล้ว สมาชิกในทีมของข้าก็ธรรมดาจริงๆ แต่ถ้าเจ้าสามารถสอนบทเรียนดีๆ ให้พวกเขาได้ มันไม่คุ้มหรอกที่ข้าให้คุณค่ากับเจ้าอย่างมากขนาดนี้ อุปสรรครอบที่สองเริ่มต้นทันที หลังจากที่ฮันเซนชนะได้ที่หนึ่ง ความตึงเครียดในสนามแรงขึ้นเช่นกัน และสโมสรสุดกล้าหนักกำลังเตรียมพร้อม สงครามใกล้เข้ามาแล้ว สโมสรอาเมยสวรรค์แข็งแกร่งมาก ฮันเซนไม่มีเหตุผลที่จะเอาชนะใช่ไหม เราจะรีบไปกันเถอะ เริ่มเกมได้เซียวเวอร์เมอร์เป็นผู้นำ และความเร็วเป็นคนแรกที่พูดถึงความเร็วสูงสุด เซียวเวอร์เมอร์ไม่ลดความเร็วจริงๆ เป็นการยากที่จะวิ่งผ่านสิ่งที่กีดขวางที่อยู่ข้างหน้าด้วยความเร็วเช่นนี้ แต่ฮันเซนกำลังคิดอะไรอยู่ เจ้าติดการเสแสร้งหรือไม่ ไม่ว่าเกราะนั้นจะมีประสิทธิภาพพอแค่ไหน แต่มันจะต้องใช้เวลาในการชะลอความเร็วในระยะประชิด ไม่มีทางที่เขาจะผ่านอุปสรรคนี้ได้อย่างแน่นอน โอ้พระเจ้าเซอร์เวอร์เมอร์เดอร์เลือกที่จะพุ่งชนสิ่งที่กีดขวางโดยตรง อัศจรรย์มากจริงๆ โอ้ช่างเป็นแนวทางที่โหดเหี้ยมจริงๆ โอ้อะไรนะ นั่นคือผนังคอนกรีตหนาหนึ่งเมตร มันแตกไปแล้วจริงๆ ประสิทธิภาพการป้องกันเซเวอร์เมอร์เดอร์นั้นดูร้ายจริงๆ ในฝัน เจ้าคิดว่าอุปสรรคไม่ควรข้ามสิ่งที่กีดขวางใช่หรือไม่ แต่ไม่มีอะไรในกฎที่บอกว่าไม่สามารถทำลายอุปสรรคได้ มีอะไรผิดปกติกับสมองฮันเซนกันแน่ การเล่นแบบนี้มันรุนแรงจริงๆ มีอุปสรรคมากมายในเส้นทางของเขานั้น เขาต้องการที่จะตีมันหรือไม่ จานหรานหน้าไม่ค่อยดีเลย เจ้าไม่สบายหรือเปล่า คือข้าก็สบายดี โปรดอย่าปล่อยให้ฮันเซนขึ้นเป็นที่หนึ่งได้ คนข้างหลังตามทันแล้วหนึ่งหกเซียวเมอร์เดอร์ยังไม่ชะลอ มันทำลายอุปสรรคทั้งหมดในลักษณะที่กล้าหาญที่สุด โอ้ Amazing จริงๆ ถึงเช่นชัยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับเซียวเมอร์เดอร์ฮันเซน อ้าวเด็กคนนี้ ในที่สุดเขาก็ เจ้ากำลังทำอะไรอยู่สโมสรการต่อสู้อาร์เมอร์ข้างหลังมันมากเกินไป โอ้ my god คนที่มีประสบการณ์มากมายไม่สามารถเทียบกับน้องใหม่ได้ พวกเจ้าควรลาออกจากการแข่งขัน ทำไม ยอนหรัน เจ้า เจ้าจะโกรธทำไม พวกเจ้าไม่รู้อีกหรอ แต่ตอนนี้เราต้องเล่นกันเองแล้ว รีบไปที่สนามเลย ครับ เจ้านายแซนดี้ ฮันเซน เจ้ายอดเยี่ยมจริงๆ ข้าอิจฉาเจ้าเลย ที่เกมนั้นมีผู้ชมมากมาย ได้ยินว่าพวกเขาจะมาเพื่อดูเกมของเจ้ากันหมดแล้ว รุ่นพี่ฮันเซนชนะอีกแล้ว เจ้าช่างหล่อและแรงมากจริงๆ ข้าก็ดีใจมากที่พวกเจ้าเชียร์ข้า จียันหรานห้าคนแรกอยู่ใกล้แค่เอื้อม เจ้าอย่าลืมสัญญาของเราเอาไว้ อะไรนะ ต้องการเปลี่ยนกฎของเกมหรือไม่ นี่ไม่ใช่เรื่องปกติ การแข่งขันสุดเกราะต่อสู้ของฝ่ายตรงข้าม ได้สแกนร่างกายเพื่อสร้างการแข่งขัน ศักยภาพซึ่งเป็นการปกป้องผู้เข้าแข่งขัน โคตรหลิว อย่ารีบร้อนนะ การเปลี่ยนกฎก็แค่ปกป้องผู้เล่น คุณคิดว่ามันยุติธรรมสำหรับผู้เล่นคนอื่นๆ ซาวเนียงเตียง หัวหน้าผู้จัดงานกลุ่มซิงหยู ข้าคิดว่าสู้ด้วยเกราะจริงๆไม่ได้ มันคือเกม ไม่ใช่สงคราม และพวกเขาล้วนก็เป็นนักเรียน ใครจะรับผิดชอบ หากชีวิตตกอยู่ในอันตราย คุณไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ กรุ๊ปซิงหยู มีความสามารถในการจัดการกับทุกสถานการณ์ได้ โค้ชหลิว ก็ดังกล่าวมีประโยชน์ต่อสโมสรการต่อสู้ของเจ้าใช่ไหม เจ้าเข้าใจผิดแล้วคุณเจ้า ถ้าเราต้องการชนะ เราจะชนะด้วยกำลังของเราเอง ต่อไปเราจะถ่ายทอดกฎของการแข่งขันชุดเกราะการต่อสู้ที่จะเกิดขึ้น เกราะเสมือนเราจะเปลี่ยนเป็นเกราะกายภาพ ประการที่สอง การแข่งขันใช้ระบบกำจัดฟรีนั่นคือชุดเกราะที่เข้าร่วมทั้งหมด ห้าสิบชิ้นเข้าสู่ประลองสนามด้วยกัน และผู้ชนะคนสุดท้ายคือแชมป์ แบบนี้ก็วุ่นวายจริงๆ เห็นได้ชัดว่ากฎนี้มุ่งเป้าไปที่นักฆ่าคนนั้น ถูกต้องแล้ว ยกเว้นคนในสโมสร ทุกคนจะโฟกัสที่ตัวเขาอย่างแน่นอน กลุ่มสิงหยูน่ารังเกียจจริงๆ เซียวเหอเมอเดอไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ของพวกเขา ดังนั้นพวกเขาจึงจำกัดไม่ให้เข้าสู่รอบชิงแชมป์ชนะเลิศด้วยการเปลี่ยนกฎนี้เอง กลุ่มผู้มีอำนาจกลุ่มนี้ พวกเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้พวกเขาบรรลุเป้าหมาย น่าขยะแขยงจริงๆ ข้าไม่ได้คาดหวังว่ากลุ่มสิงหยูจะทำอุบายเช่นนี้ ตอนนี้ฮันเซนกำลังประสบปัญหาใหญ่มาก ฮันเซน เจ้ากำลังจะกลายเป็นเป้าหมายไฟของคนอื่นอยู่นะ ข้าพูดตรงๆ นี่คือการสมรู้ร่วมคิดของกลุ่มซิงหยู พวกเขาหน้าด้านจริงๆ เราต้องไม่ให้ผู้อาวุโสฮันเซนทำอะไรอีก ข้าดีใจเล็กน้อยที่ฟุตบาทเล็กๆ อย่างข้าจะทำให้เกิดปฏิกิริยาครั้งใหญ่จากกลุ่มซิงหยู แต่ข้าไม่ผิดเลย เซียวเวอร์เมอร์เดือนนั้นไม่ง่ายเลยที่จะรับมือกับมัน เพื่อชนะเราต้องพัฒนาแผนการปกป้องลูกคนที่สามของเรา เจ้าคิดมาตรการรับมืออะไรได้บ้าง พวกเขาจะเน้นที่ที่เราปรากฏในพื้นที่หนึ่งอย่างแน่นอน และการเสียสละเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ตราบใดที่พวกเราสามารถบุกรุกเข้าไปในกลุ่มเกราะของฝ่ายตรงข้ามได้ พวกเขาก็จะเป็นผู้กำบังที่ดีที่สุดของพวกเราเช่นกัน ประการที่สาม เจ้านายของข้าและข้ามีระดับปฏิบัติการที่ดีที่สุด ดังนั้นเจ้าต้องปกปิดเราและรีบเข้าไปในค่ายของฝ่ายตรงข้าม ประธานอ้วนและลินฟอร์มรีบวิ่งไปกับเรา และถ้าจำเป็นพวกเขาสามารถเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องเราได้ ฟังดูแล้วดูน่าตื่นเต้นจริงๆ ข้าจะปกป้องผู้อาวุโสฮานเซนอย่างแน่นอน ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเรา ใช่แล้วเราจะสู้ไปด้วยกัน และเราจะสู้อย่างสวยงามและปกป้องทุกคน